สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมทุ่งทุ่งทุ่งนะครับ มาทำภารกิจกันตามล่าหาตุ๊กตานะครับ แล้วก็เอามาโยนใส่ในบ่อน้ำนะฮะ บอกเลยว่าทุ่งในคราวนี้เราสามารถประมือกับเจ้าตัวทุ่งทุ่งได้แล้วนะ ผมต้องตามล่าหากระสุนก่อนนะ อี พี นี้อยู่กันยาวๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่คิดถึงผมนะครับ ผมเก็บก่อนนะ กระสุนสำคัญมากเลยนั่นเนี่ยเพราะทุ่งมันจะมาเรื่อยๆนะ ให้ตายแต่เก็บครับ เอ๊ะรู้สึกว่ามันจะมาแล้วเนี่ย ไฟฉายเราเปิดแล้วนะ มาแล้วครับ ดูหน้ามันดิ สอย สอย สามนัดตายบอกเลย แล้วก็เก็บเจ้าตัวตุ๊กตาเนี่ยไปโยนไว้ในถังน้ำครับท่านผู้ชม มันเก็บได้ทีละตัวนะ ผมอยากเก็บให้ได้สองตัว สามตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ โอเค เขาน่าจะวิ่งได้นะ แต่เราโดดได้เลยครับ แต่เราวิ่งไม่ได้ เอ้ยมีโครงกะโหลกอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ทิ้งครับ ข้างหลังนี่มีอันหนึ่งด้วยนะ เหลืออีกหกตัวเท่านั้นเองอะให้ตายเถอะพระเจ้าหยิบมาแล้ว รู้สึกว่าทุ่งกำลังจะมานั่นไงเห็นหน้าขาวๆมาแล้วแต่ไกลเลยนะให้ตายเถอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะสอยมัน ยิงหนึ่ง สอง สาม โอ้ my god มีตุ๊กตาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้กระสุนเหลือสิบสี่นัดให้ตายเถอะ เก็บก่อนครับ ขอแค่เราเก็บตุ๊กตาได้ทันเวลาเราก็จะรอดปลอดภัยแล้วให้ตายเถอะ เพื่อนๆอยากเล่นเกมนี้ป่ะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดเล่นได้เลยนะครับ มาแล้ว ผมต้องเก็บมันด้วยดูหน้ามันดิ นั่นแหละ ต้องจัดไปแบบนี้สิให้ตายเถอะพระเจ้า ขอโทษด้วยนะที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ ช่วงนี้รู้สึกว่า k.k Diy จะติดซีรีส์จีนเขาให้แล้ว แต่ว่าผมก็จะพยายามทำคลิปให้นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ขอโทษด้วยนะครับ ดีกันนะ หลังจากนี้ผมก็จะทั้งขยันแล้วก็ทั้งดูซีรีส์ด้วย โอเคเปล่า สัญญา ผมจะลงคลิปทุกวันแล้ว เราจะไม่ยอมให้ เอฟ ซี ต้องเหงา ผมจะสรรหาเกมมือถือดีๆให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะ ถ้าเกมไหนไม่ค่อยดี เพื่อนๆก็อาจจะต้องลองดูแล้วแหละ แต่ก็ไม่แน่ใจนะ ผมว่าเกมนี้มันก็คลายเครียดได้อยู่นิดหน่อยนะ แต่ว่าหน้าจอมันอาจจะรกๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีปุ่มกดค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็ โอ้โห คือหลายอย่างมาก ผมต้องเก็บกระสุนว่ะ ป้าบเข้าให้ มีกระสุนตรงนี้ครับ ไม่ใช่กระสุนดิ ตุ๊กตาที่ตกใจสิ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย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  มีผีหลอก วิ่งไป วิ่งไป เหลือแค่สองตัวเท่านั้นเองนะเนี่ย ผมจะชนะเกมนี้แล้วอ่ะ รู้สึกว่า easy จัง มาแล้วครับ ดูหน้าตาของไอ้ทุ่งทุ่งทุ่ง ตุ๊กตาตัวสุดท้ายอยู่ที่ไหนกันนะเรามีกระบองด้วยนะ แต่ผมแนะนำให้ใช้ปืนดีกว่านะ เพราะว่า กระบองมัน ไม่ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะ กระสุนปืนนี่ ปึ๊บเมื่อกี้ยังก็เห็นว่ามีตุ๊กตาอยู่แถวนี้ตัวหนึ่ง เอ๊ะ ตุ๊กตาอยู่ไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยหายิงก่อน สามนัดตุยเย่เอ้ยฝั่งนู้นมีตุ๊กตาแน่เลยครับเท่าที่ดูมานะระยะไกลผมว่าใช่ว่ะ ของแท้ปะเนี่ยเอาไม่ใช่ ตัวสุดท้ายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากเลยนะ ลองอ้อมไปดูด้านหลังก่อนป่ะเสียดายไม่มีปุ่มกดวิ่งนะครับท่านผู้ชม วิ่งไม่ได้ผมอยากวิ่งมากเลยนะเนี่ยมันจะได้แบบเร็วๆว่าแถวนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะ หรือว่าเราต้องอ้อมไปดูด้านหลังนะครับฝั่งนู้น จะบอกนะว่าหาให้ไม่ครบ กระสุนเหลือเจ็ดนัดโอ้โห เฮ้ยทุ่งก็มาแล้วด้วย หนี อ้อมไปดู ด้านหลังฝั่งนู้นครับ รู้สึกว่าตุ๊กตามันน่าจะไม่มีแล้วมั้งเนี่ยมันเหลือแค่ สองตัวนี่ไม่ใช่ตัวเดียวสองตัวครับ แล้วผมจะไปหาที่ไหนวะเนี่ย กระสุนก็เริ่มหมดแล้วนะ ปกติแถวนี้มันน่ามีนะ อ๋อในนี้มีโอ้ยเชี่ยตกใจหมดเลยโอ้ เขาวงกต เออ โหมาเจอเขาวงกตเขาให้ครับท่านผู้ชม ไปหาที่ไหนเอ้ยเราสามารถมุดเข้ามาได้เลยนี่หว่า นู่น เจอแล้วมันอยู่ในนี้ อีกตัวก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละครับ ป่ะเออในนี้มันสามารถข้ามมาได้ไหมเพิ่งรู้นะเนี่ย เรามีทางรอดแล้วครับ โยนเข้าไป ไปดูกัน กระสุนคันนี้ผมว่าน่าจะเหลือเฟือมั้งนะ เอ้ยนี่ไงพอดีเลยครับอุ้ย อะไรอะ ผีหลอกเหรอ โอเคเพื่อนๆผมงงสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์ให้ผมด้วยครับกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับจริงๆพวกนี้ผมสามารถเล่นได้เลยนะเนี่ยอีกตัวละครหลายอย่างเนี่ย โอเคงั้นผมจะมาต่อตัวละครพวกนี้ด้วยเลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วติดตามเลยครับสวัสดีครับ